วิธีเช็คสถานการณ์น้ำท่วมสำหรับการเตรียมการในการเฝ้าระวังช่วยเหลือและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ platform ที่ประเมินสถานการณ์ระดับน้ำในประเทศไทยนะครับ เท่าที่เราพอจะทราบนะครับ ซึ่งเราได้เคยเกริ่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และสัปดาห์นี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะทวีความรุนแรง จึงอยากจะมาขอแชร์กันอีกหนึ่งรอบนะครับโดยมีอยู่ สาม platform หรือ สาม เว็บไซต์หลักๆนะครับ ที่เราใช้ประเมินสถานการณ์กัน สำหรับ platform หรือเว็บไซต์แรกนะครับ นั่นก็คือ ไทย วอเตอร์ ดอท เน็ต หรือคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ โดย platform นี้นะครับ มีการประเมินปริมาณน้ำฝนย้อนหลัง รวมถึงข้อมูลน้ำตามเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำต่างๆ การคาดการณ์เส้นทางพายุลูกใหม่ ซึ่ง platform นี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน platform ที่สำคัญ ในการใช้ประเมินสถานการณ์น้ำในประเทศ อีกทั้งยังสามารถดูภาพของอ่างเก็บน้ำจุดต่างๆนะครับ เนื่องจากอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนหลายแห่งนะครับ มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ให้เราสามารถเข้าชมออนไลน์ได้ platform ที่สองนะครับ นั่นก็คือ platform ของ จิสด้า นั่นเอง โดยสามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ disaster dot jisda dot or dot th ซึ่ง platform นี้นะครับ จะเป็นการส่งข้อมูลผ่านดาวเทียม และประเมินข้อมูลได้ทั้งในรอบ สามสิบ วัน หรือรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากจะเป็นข้อมูลในเรื่องของน้ำแล้วนะครับ ยังมีข้อมูลในเรื่องของความร้อนรวมถึงภัยแล้งอยู่ด้วย นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถคาดการณ์ได้จากฟีเจอร์ข้อมูลน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งสามารถกดชมได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ และพื้นที่น้ำท่วมรายปี หรือสามารถเปรียบเทียบน้ำท่วมรายปีได้ ซึ่งทาง จิสด้า นะครับ ก็ระบุความถี่ของการเกิดน้ำท่วมไว้อย่างชัดเจน รวมถึงฟีเจอร์ขอบเขตภาพน้ำท่วมนะครับ ที่เราสามารถเลือกผังสัญญาณดาวเทียมที่จะรับข้อมูลได้นะครับ รวมถึงเลือกดูข้อมูลในช่วงเวลาย้อนหลังได้ และ platform สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Google Flood Hub ซึ่ง platform นี้นะครับ เป็นโมเดล เอ ไอ ที่พัฒนาโดย Google สำหรับคาดการณ์สถานการณ์น้ำท่วม โดยใช้แบบจำลองอุทกวิทยาสำหรับคาดการณ์ปริมาณน้ำที่ไหลในแม่น้ำ และแบบจำลองภาวะน้ำท่วม ที่คาดการณ์พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ รวมถึงปริมาณความสูงของน้ำ และใช้ เอ ไอ ในการช่วยวิเคราะห์ จากนั้นจะนำข้อมูลที่วิเคราะห์นะครับ ไปแสดงบน Google Search หรือ Google Map และแจ้งเตือนในระบบปฏิบัติการ Android โดยฟีเจอร์นี้นะครับ ครอบคลุมในหลายประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาสังเกตในแมปนะครับ จะเห็นว่าไม่ครอบคลุมประเทศจีนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าประเทศจีนนะครับ ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนหลายแห่ง เพื่อระบายน้ำแล้วเช่นกันนะครับ และถ้าสังเกตอีกนะครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของฝั่งแม่น้ำโขงนะครับระดับน้ำก็อยู่ในเกณฑ์อันตรายแล้วนะครับซึ่งทาง Google ได้แบ่งระดับความอันตรายออกเป็น ห้า ระดับ และ platform Google Flood Hub นี้นะครับทาง Google ได้อ้างว่าสามารถคาดการณ์พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบได้ใน เจ็ด วันข้างหน้า ซึ่งเพียงพอต่อการแจ้งเตือนหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่เพื่อรับมือกับภัยพิบัติครั้งนี้ และในส่วนนี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยพิบัติครั้งนี้ด้วยนะครับ รวมถึงขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครกู้ภัย เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ สำนักข่าวทหารตำรวจที่เป็นตัวแทนส่งกำลังใจและความช่วยเหลือให้คนในพื้นที่ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงและควรเฝ้าระวังนะครับ นั่นก็คือการโจรกรรมระหว่างที่เกิดภัยพิบัติ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็มีข่าวเรื่องการลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมค่อนข้างมากเลยทีเดียว ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากพบเห็นก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่หรือกู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่ก่อนได้นะครับ และควรระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดในแต่ละเหตุการณ์ของอุทกภัยครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเกิดการนำมาสู่การบั่นทอนกำลังใจของผู้ช่วยเหลือ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH_THAILAND.